จังหวัดอุดรธานี ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุดรธานี เป็นหน่วยงานหลักที่มุ่งมั่นในการอำนวยความเป็นธรรมให้แก่ประชาชนอย่างแท้จริง ขอนำเสนอข้อมูลการดำเนินงานของจังหวัดอุดรธานี ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุดรธานี คณะผู้บริหารองค์กร ประกอบไปด้วย 1. นายวันชัย คงเกษม ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี 2. นายเจนเจ เจนนาวิน รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี รับผิดชอบงานศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุดรธานี 3. นายณัฐพงศ์ คำวงศ์ปิน หัวหน้าสำนักงานจังหวัดอุดรธานี 4. นายเจษฎา ปานะถึก ผู้อำนวยการกลุ่มงานศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุดรธานี ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุดรธานี ถูกจัดตั้งขึ้นตามประกาศคณะรักษาความสงบแห่งชาติ คสช. ฉบับที่ 96/2557 เมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม พุทธศักราช 2557 เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารงานระดับจังหวัด และให้การปฏิบัติงานของส่วนราชการในจังหวัด สามารถให้บริการประชาชนได้อย่างเสมอภาค มีคุณภาพ รวดเร็ว ลดขั้นตอนการปฏิบัติงาน และประชาชนได้รับความพึงพอใจ สถานที่ตั้ง เลขที่ 2 ศาลากลางจังหวัดอุดรธานี อาคาร 1 ชั้น 1 ถนนอธิบดี ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี รหัสไปรษณีย์ 41000 มีวิสัยทัศน์ว่า เป็นหน่วยงานหลักที่มุ่งมั่นในการอำนวยความเป็นธรรมให้แก่ประชาชนอย่างแท้จริง มีพันธกิจ 4 ข้อดังนี้ 1. พัฒนาศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุดรธานี ให้เป็นองค์กรในการบริการ และแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพ 2. สร้างบุคลากรที่มีความรู้ความชำนาญในการแก้ไขปัญหาเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ และการให้บริการประชาชน 3. พัฒนาองค์ความรู้ ขีดความสามารถ และระบบการบริหารจัดการฐานข้อมูลของศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุดรธานี 4. บูรณาการความร่วมมือกับส่วนราชการและหน่วยงานต่างๆ ในการขับเคลื่อนงานของศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุดรธานี เปิดให้บริการประชาชนใน 7 ภารกิจหลักดังนี้ 1. รับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ 2. บริการแบบเบ็ดเสร็จ 3. งานบริการส่งต่อ 4. บริการข้อมูลข่าวสารให้คำปรึกษา 5. รับเรื่องความต้องการและข้อเสนอแนะ 6 เป็นศูนย์รองรับการปฏิบัติเร่งด่วนของรัฐบาล 7. ดำเนินการด้วยชุดปฏิบัติการเคลื่อนที่เร็ว มีช่องทางการเข้าถึงบริการของศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุดรธานีดังนี้ 1. ติดต่อด้วยตนเองนะ ห้องศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุดรธานี ชั้น 1 อาคาร 1 ศาลากลางจังหวัดอุดรธานี 2 ทางไปรษณีย์ที่อยู่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุดรธานี ศาลากลางจังหวัดอุดรธานี ถนนอธิบดี ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี 41003 ตู้รับเรื่องราวร้องทุกข์ หน้าจวนผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี 4 โทรศัพท์ 042221890 และสายด่วน 1567 โทรฟรี 5. Facebook ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุดรธานี 6 ผ่านช่องทางอีเมล 7 ผ่านช่องทางไลน์ 8 ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ 9 ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอทั้ง 20 แห่ง ผลงานที่สำคัญดีเด่นขององค์กร ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุดรธานีมีผลงานที่สำคัญ และโดดเด่นในการบูรณาการร่วมกับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้บริการประชาชนทุกคน เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในทุกเรื่อง ตั้งแต่วันที่ 18 กรกฎาคม พุทธศักราช 2557 ถึงวันที่ 7 มีนาคม พุทธศักราช 2566 ปัจจุบัน รวมทั้งสิ้น 7,560 เรื่อง ได้รับการรับรองมาตรฐานการให้บริการของศูนย์ราชการสะดวก EECC ปีพุทธศักราช 2565 จากสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี เป็นหน่วยงานที่มีมาตรฐาน สะดวกรวดเร็ว เข้าถึงง่าย สิ่งที่เป็นตัวอย่างหรือแบบฉบับที่ดีต่อสังคม เป็นหน่วยงานหลักที่มุ่งมั่นในการอำนวยความเป็นธรรมให้แก่ประชาชนอย่างแท้จริง ด้วยการแก้ไขปัญหาแบบบูรณาการทุกภาคส่วน โดยมีเป้าหมายในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชน และมุ่งสร้างสังคมที่ดีตามบทบาทหน้าที่ ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุดรธานีมีผลงานที่เป็นประจักษ์ที่สามารถรับรู้โดยทั่วกันในชุมชนและสังคม อยู่เคียงข้างประชาชนและสังคมมาโดยตลอดระยะเวลา ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน สามารถช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนได้ข้อยุติจำนวนมาก ทำให้ประชาชนได้รับความพึงพอใจจากความมุ่งมั่น และทุ่มเทเสียสละของเจ้าหน้าที่ และมีการพัฒนาขั้นตอนกระบวนการให้สอดคล้องกับความต้องการของประชาชนอย่างต่อเนื่อง ซึ่งมีการดำเนินงานเป็นการให้ความช่วยเหลือตามภารกิจขององค์กร ซึ่งเกี่ยวข้องกับสังคมโดยตรง เช่น การป้องกัน แก้ไขปัญหาสังคม การพัฒนาสังคม การจัดสวัสดิการสังคม สังคมสงเคราะห์อื่นๆ จึงกล่าวได้ว่าศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุดรธานี มีการดำเนินการที่เป็นตัวอย่าง และเป็นต้นแบบที่ดีของสังคม
รู้สึกประทับใจ
ไปที่ดินเด้อขอกัน
ใน หนี้ที่เราจะสูญ
ขอกัน มาที่นอน
ภาระใช้จ่ายในบ้านเราก็เยอะเราต้องเลี้ยงหลาน
ว่าปัจจุบัน ถ้ามันยังเป็นชื่อนั้นอยู่
รู้สึกได้ มาเจอ
มันก็เป็นที่ของมัน
ศูนย์ดำรงธรรมที่ช่วยเหลือเราได้รู้สึกประทับใจขอบคุณเจ้าหน้าที่
แต่ยังไม่ได้ขายให้ใคร ครับ ถ้ามันเป็นชื่อคนอื่นเดี๋ยวค่อยกลับมาหาผม
ขอบคุณท่านผอ.ด้วยนะคะ
เออ
ที่หนี้ศูนย์แล้วคิดว่าไม่ได้คืน ค่ะ
ต้องไปดูหลักโฉนด
เป็นที่พึ่งจริงๆค่ะประทับใจมากค่ะขอบคุณมากนะคะ
ปัจจุบันก่อน นะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบให้
ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุดรธานี สามารถให้บริการประชาชนได้อย่างเสมอภาค มีคุณภาพ รวดเร็ว ลดขั้นตอนการปฏิบัติงานและประชาชน ได้รับความพึงพอใจมีการบูรณาการร่วมกับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้บริการประชาชนมีบทบาทหน้าที่ ได้แก่ รับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ ประสานเร่งรัดติดตามการดำเนินงานแก้ไขปัญหาเรื่องราวร้องทุกข์ ให้คำปรึกษาแนะนำกับประชาชน ประสานการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท ส่งเสริมและสงเคราะห์พลเมืองดี โดยศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุดรธานีเป็นหน่วยงานหลักที่มุ่งมั่นในการอำนวยความเป็นธรรมให้แก่ประชาชน มีการทำงานเชิงรุก เป็นแกนหลักในการประสานความร่วมมืออย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อสร้างความสงบสุขให้แก่สังคม ซึ่งเมื่อปี พ.ศ. 2565 ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุดรธานี ได้รับการรับรองมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวก GECC เนื่องจากประชาชนสามารถรับบริการที่สะดวกรวดเร็วเข้าถึงง่าย และประหยัดเวลาไม่มีค่าใช้จ่าย เปิดให้บริการในรูปแบบออนไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง อีกทั้งมีผลงานที่ประสบความสำเร็จในการช่วยเหลือประชาชน ที่ตกอยู่ในสภาวะขาดที่พึ่งพิง ต้องได้รับความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน เช่น เด็กเล็ก ผู้สูงอายุ ผู้พิการ และผู้ป่วยติดเตียง ให้ได้รับความช่วยเหลือเบื้องต้น ได้ทันท่วงที จึงกล่าวได้ว่าศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุดรธานีเป็นหน่วยงานที่สร้างผลงาน ซึ่งเป็นที่ประจักษ์และเป็นต้นแบบที่ดีแก่สังคมอย่างแท้จริงครับ